สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพามาทำผัดหน่อไม้สะตอใส่หมูนะคะ วันนี้เมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะ วัตถุดิบตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆมีหมูนะคะ หั่นเตรียมไว้แล้วค่ะ สะตอหน่อไม้ค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มีพริกผัดนะคะ มีกระเทียมกับพริกแห้งนะคะตำไว้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้พริกสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆใส่พริกผัดลงไปเลยค่ะ ขอเพิ่มเติมนะคะ เพื่อนๆมีใบมะกรูดด้วยค่ะตะกี้ลืมค่ะ <laughs> ก็ พอพริกเริ่มหอมก็ใส่หมูลงไปผัดเลยนะคะ ผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยผงชูรสนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เพิ่มตัดหวานนิดนึงค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสถั่วเหลืองนะคะ อู้เยอะไปไหมไม่รู้ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ หน่อไม้เราต้มไว้แล้วนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ หอมแล้วค่ะตอนนี้ หอมแล้วค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันค่ะ ผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใส่สตอลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้สตอเยอะเลยค่ะ วัตถุดิบวันนี้ได้มาจาก ทั้งเหนือทั้งใต้ เอ้ยทั้งอีสานทั้งใต้นะคะ สตอก็ได้มาจากน้องสาวที่ใต้ค่ะ ส่วนหน่อไม้ก็ของฝากพี่สาวจากภาคอีสานหนองบัวลำพูค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวัตถุดิบวันนี้ค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ใส่สตอเสร็จก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ทุกอย่างสุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ